เป็นคนใต้ทำไมหน้าเหมือนคนเหนือ ภาษาอะไรเนี่ยทำไมไม่เหมือนภาษาใต้เลย แล้วตกลงบรรพบุรุษของเรามาจากไหนกันแน่เนี่ย
อันไหนมั่งสบายโยมี เราคนเจเฮเดจังหวัดนารา
สวัสดีค่ะ ได้เวลามาเรียนรู้เรื่องราวของภาษาเจ๊ะเห ภาษาที่มีเสน่ห์หนึ่งเดียวบนพื้นที่ปลายด้ามขวานกับตูนและเจ๊ะเหหวานเจี๊ยบกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ ก่อนจะไปรับชมคลิปตูนฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รวมไปถึงฝากช่องทางแฟนเพจ Facebook เจ๊ะเหหวานเจี๊ยบ แล้วก็ช่อง TikTok เอาไว้อีกหนึ่งช่องทางด้วยค่ะจากประวัติศาสตร์และคำบอกเล่าต่างๆ ระบุว่าภาษาเจ๊ะเหนั้นมีความคล้ายคลึงกับภาษาของคนในจังหวัดสุโขทัย บ้างก็บอกว่าคล้ายคลึงกับภาษาของชาวโคราช และบ้างก็บอกว่ามีสำเนียงคล้ายๆกับภาษาล้านนาของทางภาคเหนือ และภาษาเจ๊ะเหก็ยังได้รับอิทธิพลมาจากภาษามาลายูด้วยค่ะ เพราะเรามีเขตแดนที่ติดต่อกับประเทศมาเลเซีย ก็เลยเกิดคำถามว่าภาษาเจ๊ะเหนั้นมีวิวัฒนาการมาอย่างไร แล้วแท้จริงบรรพบุรุษของเรามาจากที่ไหนกันแน่ ซึ่งภาษาแล้วก็วัฒนธรรมเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ผสมผสานกันได้ตลอดเวลาค่ะ ส่วนหลักฐานหรือว่าบันทึกทางประวัติศาสตร์ บางครั้งเราก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แต่มีเพียงวิธีเดียวค่ะ ที่จะสามารถพิสูจน์ได้ว่า คนบ้านเราคนที่พูดภาษาเจ๊ะเหนั้นมาจากไหน นั่นก็คือการศึกษา ดีเอ็นเอ ค่ะ ดีเอ็นเอ เป็นสารพันธุกรรมที่ควบคุมการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตค่ะ เปรียบเสมือนสมบัติเฉพาะตน ซึ่งแต่ละคนมีไม่เหมือนกัน และสมบัติชิ้นนี้ยังเป็นมรดกตกทอดสู่รุ่นลูกรุ่นหลานอีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นการศึกษา ดีเอ็นเอ ของกลุ่มคนกลุ่มใดก็ตาม ยังสามารถสืบประวัติการถ่ายทอดทางพันธุกรรมของกลุ่มคนเหล่านั้นได้ค่ะ รูปแบบการถ่ายทอด ดีเอ็นเอ จากรุ่นพ่อรุ่นแม่สู่รุ่นลูกนั้นมีหลายรูปแบบค่ะ เช่น ดีเอ็นเอ บนออโตโซม ลูกจะได้รับจากพ่อและแม่อย่างละครึ่ง ดีเอ็นเอ ไมโทคอนเดรีย ลูกจะได้รับผ่านแม่เท่านั้น และ ดีเอ็นเอ บนโครโมโซม Y ลูกจะได้รับผ่านพ่อเท่านั้นค่ะ กลุ่มคนที่พูดภาษาเจ๊ะเหนั้นมีความตระหนัก ถึงอัตลักษณ์ภาษาแล้วก็ชาติพันธุ์ของตน และก็อยากทราบประวัติการสืบเชื้อสาย ด้วยวิธีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ โดยรองศาสตราจารย์วิภู กุตนันท์คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้ทำการศึกษาวิจัยเรื่อง DNA ของคนที่พูดภาษาเจ๊ะเหค่ะ วิธีการก็คือให้ชุมชนอาสาสมัครที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการจำนวน 40 คน ทั้ง 40 คนนี้คือตัวแทนของคนบ้านเราที่ได้สละตัวอย่างของน้ำลาย แล้วก็เยื่อบุกระพุ้งแก้ม เพื่อตรวจ DNA โดย DNA รูปแบบแรกที่ถูกถอดรหัสจากผลการศึกษาในครั้งนี้เป็น DNA Microsatellite บนออโตโซมจำนวน 15 ตำแหน่งค่ะ ซึ่งเป็นชนิด DNA ที่ใช้ในงานนิติวิทยาศาสตร์ การศึกษาของโครงการนี้ก็มีกระบวนการที่หลายขั้นตอน เพราะว่าต้องมีการถอดรหัสข้อมูลพันธุกรรม ซึ่งก็ใช้เวลานานพอสมควรค่ะ กว่าที่ผลการศึกษาในเบื้องต้นจะออกมา และวันนี้ตูนก็มีข่าวดีค่ะ ข่าวดีในที่นี้ก็คือผลการศึกษาในเบื้องต้นของโครงการนี้นั่นเองค่ะ ในวันที่อาจารย์วิภูได้แจ้งผลการศึกษาในเบื้องต้น ตูนมีโอกาสที่ได้เข้าร่วมรับฟังด้วยความตื่นเต้นค่ะ จะบอกว่าข้อมูลนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่เหนือความคาดหมายจริงๆ เพราะสิ่งที่บอกต่อๆกันมา บางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมด วันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ อาจารย์เล่าให้เราฟังว่าเมื่อนำข้อมูล DNA ของคนที่พูดภาษาเจ๊ะเห มาเปรียบเทียบกับ DNA ของประชากรอื่นๆ ทั่วทุกภาคในประเทศไทย ประกอบด้วยยวนและยองจากภาคเหนือ ลาว อีสาน และเขมร จากภาคอีสาน คนไทยภาคกลางและมอญจากภาคกลาง ชาวเลและคนใต้จังหวัดอื่นๆ จากทางภาคใต้ตอนบนและก็ตอนล่าง รวมไปถึงชาวมาเลจากประเทศมาเลเซียค่ะ ซึ่งผลการเปรียบเทียบ DNA ของคนที่พูดภาษาเจ๊ะเห กับประชากรอื่นๆ พบว่าไม่แตกต่างจากชาวไทยพุทธ แล้วก็ชาวไทยมุสลิมในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ แล้วก็ไม่แตกต่างจากชาวมาเลเซีย ไม่แตกต่างจากคนไทยภาคกลาง แล้วก็ชาวมอญ แต่ข้อมูล DNA Microsatellite บนออโตโซมของคนที่พูดภาษาเจ๊ะเห มีความแตกต่างกับกลุ่มประชากรอื่นๆ ที่อยู่ในภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือค่ะ แล้วก็ยังแตกต่างจากชาวเลในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยด้วย สรุปง่ายๆก็คือ DNA ของคนที่พูดภาษาเจ๊ะเหนั้นไม่แตกต่างจากคนที่อาศัยอยู่ในภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ค่ะ แต่มีความแตกต่างจากคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน พูดง่ายๆก็คือบรรพบุรุษของคนที่พูดภาษาเจ๊ะเหไม่ได้มาจากภาคเหนือและภาคอีสานอย่างแน่นอน แต่มาจากภาคกลางนี่แหละ และข้อมูลที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งค้นพบจากงานวิจัยในครั้งนี้ก็คือ DNA ของคนที่พูดภาษาเจ๊ะเหมีความใกล้เคียงกับมอญมากถึงมากที่สุด เป็นมอญที่อาศัยอยู่แถบสังขละบุรี บ้านแพ้ว ลพบุรี ราชบุรี แล้วก็โคราชค่ะ เป็นไปได้ไหมว่าแท้จริงแล้วบรรพบุรุษของพวกเราอาจจะมีเชื้อสายมอญค่ะ ซึ่งตูนก็ยังไม่กล้าที่จะการันตีนะคะ เพราะว่านี่เป็นเพียงหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เบื้องต้น ซึ่งก็จะเป็นเส้นทางในการค้นหาคำตอบว่าแท้จริงแล้วพวกเรามาจากไหน ซึ่งอาจารย์วิภูก็ได้แจ้งว่าขณะนี้ก็ได้ส่งตัวอย่าง DNA ของคนบ้านเราทั้ง 40 ตัวอย่างไปที่ห้องปฏิบัติการของประเทศเยอรมันค่ะ เพื่อศึกษาข้อมูลจาก DNA ของโครโมโซม Y แล้วก็ DNA ไมโทคอนเดรียค่ะ ซึ่งการศึกษาเพิ่มเติมนี้จะสามารถติดตามการสืบประวัติเชื้อสายทางฝั่งพ่อแล้วก็ฝั่งแม่ได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ สิ่งที่ทำให้งานวิจัยชิ้นนี้น่าสนใจแล้วก็น่าศึกษาต่อ อาจารย์บอกกับพวกเราว่า DNA ของคนที่พูดภาษาเจ๊ะเหนั้น เป็น DNA ที่มีความแปลกค่ะ เพราะว่ามีรายละเอียดบางอย่างที่แตกต่างจากประชากรในกลุ่มอื่นๆของประเทศไทย ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าความแตกต่างนั้นคืออะไร เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรายังคงต้องอดใจรอกันไปก่อนนะคะ หากผลวิจัยในเชิงลึก แล้วก็ผลสรุปของโครงการวิจัยนี้เสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่ ตูนจะนำมาเล่าให้ฟังอย่างแน่นอนค่ะ แล้วเราก็จะได้เห็นถึงความเชื่อมโยงของกลุ่มชาติพันธุ์ที่เป็นบรรพบุรุษของคนที่พูดภาษาเจ๊ะเหบ้านเราได้อย่างชัดเจนขึ้นค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็ต้องกดแชร์ แต่ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ก็ต้องกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเวลาที่ตูนมีคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนกันตลอดค่ะ วันนี้ตูนต้องลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
อันไหนมั่งสบายโยมี เราคนเจเฮเด